สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 25 นาทีรายการสดนะครับวันนี้ดูเรื่องยางพาราครับไม่ว่าจะเป็นเฉพาะหน้าขณะนี้ การชุมนุมของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราที่นครศรีธรรมราชซึ่งน่าจะมี ชาวสวนยางจากจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมชุมนุมอยู่ด้วยเนี่ยนะครับที่ชะอวด นครศรีธรรมราช ปักหลักเป็นวันที่ 4 นะครับยังปิดถนนบริเวณสี่แยกตรงนั้นอยู่เนี่ยนะครับ กับ อีกไม่กี่วันก็คือ 3 กันยายน ชาวสวนยางทั่วทั้งประเทศเขาประกาศจะยกระดับการชุมนุมกดดันเรียกร้องให้รัฐบาลลงมาแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำด้วยปฏิบัติการ 3+1 ก็คือการปิดถนน ตั้งแต่ทางเหนือที่อุตรดิตถ์ อีสานที่นครราชสีมา ภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานี ชาวสวนยางที่ตะวันออกกับภาคกลางก็จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลอันนั้นคือวันที่ 3 กันยายน ขณะที่เฉพาะหน้านครศรีธรรมราชวันนี้ ตัวแทนของชาวสวนยางที่ชุมนุมไปนั่งเจรจากับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองสุพรอัฏฐาวงศ์ ดูเหมือนจะ มีบทสรุปซึ่งเอาไปแจ้งกับชาวสวนยางที่ชุมนุมอยู่แต่ไม่เป็นที่พอใจ คุณสุพรกลับออกมาแล้วนะครับแต่ว่าชาวสวนยางจะยังไงต่อผมคุยกับตัวแทนชาวสวนยางชะอวดนะครับคุณสันติศรีสวัสดิ์สดจากชะอวดนครศรีธรรมราชสวัสดีครับคุณสันติครับ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับข้อเสนอของรัฐบาลผ่านคุณสุพรเป็นยังไงชาวสวนยางถึงไม่ยอมรับฮะ
อ๋อครับรัฐบาลเขารับให้ประกันราคายางอยู่ที่80 บาทครับ
80 บาทนะฮะ
ครับ
ราคายางปัจจุบันเนี่ยตลาดประมาณ70 ถูกไหมฮะ
ราคารับประกัน ราคารับประกันครับราคารับประกันของท้องตลาดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ราคาที่ซื้อจากชาวสวนนะครับ
หมายความว่าไงนะฮะอีกครั้งฮะ
เป็นราคาที่รับประกันของตลาดกลางนะครับไม่ใช่ราคาที่ซื้อจากชาวสวนครับ80 บาทครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วยังไงเกษตรกรชาวสวนยางเรียกร้องยังไงฮะ
อ๋อครับขอเป็นราคายางอยู่ที่120 บาทครับต่อ1 กิโลกรัมครับและเศษยางอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทครับ เพื่อที่จะมันจะได้สมดุลกับค่าใช้จ่ายกับค่าครองชีพนะครับของชาวบ้านนะครับ
ราคา ครับก็สรุปว่ารัฐบาลเสนอ80 บาทถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ของเรายังยืนยัน120 บาทถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยตกลงกันไม่ได้นะฮะ
ครับ
แล้วยังจะ ชุมนุมปักหลักต่อไปวันนี้วันที่ 4 แล้วหรือยังไงฮะ
อ๋อครับตอนนี้ชาวบ้านก็ตกจะปักหลักชุมนุม ไปกว่าจะถึงวันที่3ครับเพราะวันที่3นี้จะเป็นการชุมนุมใหญ่ครับ
ครับ ครับ
ครับ แต่ตอนนี้ทางกลุ่มของเยาวชนของกลุ่มของชมรมอ่ะ ตอนนี้คือว่า ให้กลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ครับ
ขอเวลาอีก2 คืนครับก็มาสมทบกับชาวบ้านใหม่ครับ
ครับ
ครับ
ก็แปลว่าการชุมนุมซึ่งลงไปอยู่บนถนนด้วยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
จะชุมนุมต่อเนื่องต่อไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จนถึงวันที่3เลยนะฮะ
ครับ คนว่ารัฐบาลเขาจะให้ราคายางประกันอยู่ที่สัก100 บาทก่อนนะครับ
ครับ หมายความว่าไงฮะคืออย่างน้อย100 บาทแล้วฮะ
ครับอย่างน้อย101 บาทนะครับ
อย่างน้อย100อย่างน้อย101 บาท
ครับ
แต่80เนี่ยรับไม่ได้เลย
ใช่ครับทางรัฐบาลเขารับให้ไม่ได้ครับ
ครับทำไมลองถามดูนะฮะสมมุติว่าทำไมถึงไม่รอที่จะไปเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง3 กันยายนพร้อมกันไปเลยทีเดียวฮะ
อ๋อ ครับตอนนี้ชาวบ้านมันเดือดร้อนจนถึงที่สุดแล้วครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ หนักจริงๆครับชาวบ้านก็คงจะไม่ออกมาประท้วงไม่ออกมารวมตัวกันอย่างนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้าน80%ถูกรับภาระหนี้ของครัวเรือนค่าครองชีพของครัวเรือนไว้สูงมากครับ
ต้นทุนค่าครองชีพต่างๆมันไม่พอกับราคายางที่เก็บได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกครับ
นะฮะปัญหาตอนนี้คือราคาตลาดประมาณ70 บาทใช่ไหมฮะ
ครับราคาตลาดตอนนี้70 บาทครับแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้ครับ
ครับ
ก่อนที่จะเกิดการชุมนุมการเรียกร้องตรงนี้เกิดขึ้นนะครับตอนวันที่23เนี่ย
อืม อืม
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมของน้ำยางอยู่ที่63 บาทครับ ส่วนราคา
63 บาทเอง
63 บาทครับส่วนราคาของเศษยางเนี่ยอยู่ที่ราคาละกิโลกรัมละ26 บาทครับที่ซื้อจากชาวสวนครับ
โอ้โหถ้าลงไปขนาดนั้นก็ยังไงก็อยู่ไม่ได้แน่
ใช่ครับเพราะปลากระป๋องหนึ่งก็ ตกอยู่ที่25 บาท26 บาทแล้วครับ
ครับ
ส่วนน้ำมันลิตรเด็กครับลิตรละ48
มัน
บาทนะครับถึง50 บาทนะครับ
ครับน้ำยางสดเนี่ยที่ก่อนที่จะเริ่มชุมนุมกันเนี่ย63 บาทเนี่ย มันเคยตกมันเคยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ฮะ
อ๋อครับตอนรัฐบาลรับไว้ให้ที่80 บาทครับ ตอนนี้ก็รับไว้ให้ที่80 บาทครับ
ให้ที่80ซึ่งเรายังรับไม่ไหวนะฮะ
ครับใช่ครับเพราะว่าที่ประท้วงที่แล้วมาครับที่สุราษฎร์ที่อะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่ากลับถึงบ้านครับไม่เกิน10 วันเดี๋ยวราคายางมันก็ลงต่ำไปกว่าเดิมอีกครับ
ครับครับ
มากลงต่ำมากกว่าที่มาประท้วงด้วยครับ
ครับ ครับรัฐบาลหมายถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับ
พยายามจะบอกว่าจะไม่ใช้วิธีการเข้าไปซื้อนำตลาดอีกแล้วแต่จะเปลี่ยนไปหาวิธีการ ก็คือว่าสนับสนุนให้ มีการแปรรูป แล้วก็จะทำให้ราคาสูงขึ้น มากกว่าจะไปใช้วิธีซื้อนำแบบเดิมเนี่ยชาวบ้านจะไม่ลองฟังข้อเสนอนี้เหรอฮะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับแต่ ยังไงอ่ะชาวบ้าน
ครับ
ก็มันยังไงอ่ะผม
ครับ
จะอธิบายยังไง
ก็คือเฉพาะหน้ารับไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะฮะ เอาละครับ
ครับผมครับ
เอาละครับตรวจสอบอย่างนี้เบื้องต้นก่อนเนี่ยนะฮะตกลงว่าจะปักหลักอยู่ที่แยกควนหนองหงตรงชะอวดไปจนถึงวันที่3เลยนะฮะ
ครับสี่แยกควนหนองหงส์จนถึงวันที่3เลยครับ
แล้วก็จะไปสมทบกับกลุ่มใหญ่ที่สุราษฎร์ที่โคออฟถูกไหมฮะ
หนึ่ง ครับใช่ครับ
เอาละครับขอบคุณนะฮะเย็นวันนี้ครับ
ครับครับครับ
ครับ คุณสันติศรีสวัสดิ์นะฮะตัวแทนของเกษตรกรที่ชะอวดนครศรีธรรมราชนะฮะชาวสวนยาง
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
ไปที่คุณเทิดศักดิ์เสริมศรีนะครับประธานคณะกรรมการเครือข่ายชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ซึ่งอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับยางพาราปัจจุบันไม่ได้ปลูกเฉพาะภาคใต้แต่ปลูกในภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหลายจังหวัด อย่างที่บอกนะครับว่านัดวันที่3กันยายน ปฏิบัติการ3+1 ปิดเส้นทางสำคัญของประเทศเพื่อเรียกร้องรัฐบาลลงมาแก้ปัญหาราคายางตกต่ำ คุณเทิดศักดิ์เสริมศรีนะฮะสวัสดีครับคุณเทิดศักดิ์ฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับ ก็ ฟังจากการเจรจาเบื้องต้นวันนี้ก็คงเป็นไปตามคาดกำลังฮะระหว่างนครศรีธรรมราชกับตัวแทนรัฐบาลเนี่ยคุณเทิดศักดิ์
คือในมุมมองผมนะครับผมคิดว่ารัฐบาลนะครับแก้ไม่ถูกจุดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เป็นตามที่เราเรียกร้องนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเครือข่ายเกษตรกรของ ที่พวกผมเนี่ยมีอยู่นี่นะครับ
อืม อืม
ได้เรียกร้องไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โดยข้อเรียกร้องของผมเนี่ยนะครับก็คือว่าขอให้รัฐบาลลงมาช่วย
อืม
ให้เกษตรกรสามารถขายยางนะครับโดยยางแผ่นดิบนี่นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ92
อืม
บาท
ครับ
นะครับยางแผ่นลมควันอยู่ที่101 บาทนะครับ
ครับ
แล้วน้ำยางสดอยู่ที่81 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็ยางก้อนถ้วย 100% อยู่ที่83 บาท
ครับ
นี่คือเงื่อนไขที่ทางเครือข่ายนะครับ
อืม
50 กว่าจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ได้ยื่นข้อเสนอผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ไปถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องครับ
ครับครับแล้วยังไงต่อฮะคือปัจจุบันราคาตลาดมันเป็นยังไงฮะถ้าเทียบกับราคาที่เราเสนอเนี่ย
ก็คือถ้าราคาตลาดณวันนี้ครับราคาตลาดกลางหาดใหญ่นะครับ
อืม
อยู่ที่74 บาท 85 สตางค์นะครับ
อันนี้หมายถึงแผ่นดิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยางแผ่นดิบครับ
ยางแผ่นดิบก็มีส่วนต่างกันประมาณสัก10 กว่าบาทถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
นะฮะเราเรียกร้องเนี่ยแผ่นดิบจาก74อตีซะว่า75วันนี้นะฮะราคาตลาดเนี่ย ขึ้นมาเป็น92โดยใช้วิธีการก็ไปซื้อนำหรือยังไง
ก็คือวิธีการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับจะแก้ไขให้เราเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมเรียนคุณสรยุทธ์นะครับว่าเมื่อก่อนนี้ที่โครงการรักษาเสถียรภาพยางพาราที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2555 จนสิ้นสุดโครงการเมื่อวันที่ 31 มีนา 2556 นะครับ
ครับ
โดยรัฐบาลมารับซื้อจากเกษตรกรยางแผ่นดิบอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะครับ
ฮะ
ยางแผ่นลมควันอยู่ที่103 บาทนะครับ
อ่า
นั่นคือมาตรการที่ผ่านมานะครับที่รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ อืม ครับ
ซึ่งขณะนั้นผมเรียนคุณสรยุทธ์นะครับว่าราคาณขณะนั้นราคายังไม่ได้ตกต่ำ เหมือนปัจจุบันที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ฮะ
เพราะช่วงนั้นราคายางจะแกว่งอยู่ที่ราคาประมาณ 80-90 บาทนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ได้มาดูแลในส่วนนั้นนะครับปรากฏว่าณวันนี้นะครับหลังจากวันที่
อืม
31 มีนาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
รัฐบาลยังไม่มีมาตรการอะไรที่จะทำให้เรานะครับมีความเชื่อว่าราคายางมันจะไม่ตกต่ำไปกว่านี้นะครับ
อืมอืม
เพราะว่าขณะนี้เองผมเรียนคุณสรยุทธ์นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูการกรีดยางแต่ว่าในขณะเดียวกันปริมาณ
ครับ อืม
ที่ออกมาสู่ตลาดณปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากเป็นภาคฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็ยังตกทำให้ปริมาณยางไม่ออกได้เต็มที่
ครับ
นะครับขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ยางออกมาเต็มที่นี่นะครับ
อืม
ผมก็เชื่อว่าราคามันจะหล่น
ยิ่งกว่านี้
มากยิ่งกว่านี้นะครับคุณสรยุทธ์ครับ
อืม ฮะ ถ้าตอนนี้ผมประมวลจากทางฝากรัฐบาลลองถามดูเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าวิธีการก็ไปแทรกแซงด้วยวิธีการรับซื้อสูงกว่าตลาดที่ผ่านมาไม่ประสบผลสำเร็จราคายางถึงยิ่งตกต่ำ ก็เลยจะเปลี่ยนวิธีการอย่างรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยนะฮะระบุว่าจะไปใช้วิธีการ โดยรวมๆก็คือ ลดการปลูกยางสำหรับพื้นที่ยางที่อายุมากแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็สนับสนุนเงินต่างๆเพื่อเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นเพื่อ
ครับ
ลดปริมาณลงสองก็คือว่าสนับสนุนให้มีการ ตั้งโรงงานแปรรูปแทนที่จะขายเป็นย้ำยางขายเป็นยางแผ่นดิบ เพราะว่าพอไปอย่างนี้เนี่ยมันถูกกดราคาเพราะส่วนใหญ่ส่งออก 90% ไปแปรรูปแล้วจะได้ขายได้ราคาที่สูงขึ้นอันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่าฟังจากกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นทางชาวสวนยางว่าอย่างไง
ครับคือมาตรการในส่วนนั้นนะครับมันเป็นการแก้ไขในระยะกลางกับระยะยาว
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะต้องทำควบคู่กันไป
ครับ
นะครับซึ่ง ที่ผมนำเรียนคุณสรยุทธ์นะครับก็คือมาตรการระยะสั้น
ครับ เฉพาะหน้า
ซึ่งเรากำลังจะประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับไอ้มาตรการระยะที่คุณสรยุทธ์ได้เสนอมาเนี่ยนะครับนั่นเราก็เห็นด้วยนะครับในการที่จะไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตนะครับ
อืมอืม อ่า ครับ อืม ครับ
โดยการส่งเสริมให้เรารวมกลุ่มกันนะครับโดยจะให้ทุนและในขณะเดียวกันจะให้เงินกู้ดอกเบี้ย
อืม ครับ
ในอัตราที่ถูกหรือ 0% เนี่ยเราเห็นด้วยนะครับในหลักการตัวนั้นนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
แต่สิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ณขณะนี้ก็คือว่าราคายางนะครับ
อืม
ปัจจุบันนี้นะครับมันดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
วันนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับก็ยังมีกำลังใจ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่นะครับผมได้เรียนคุณสรยุทธ์ไปแล้วนะครับว่าถ้าหากว่ามันเป็นช่วงฤดูที่ยางออกมาเยอะๆเนี่ย
อืม
นะครับ ราคายางเนี่ยมันจะไม่หล่นยิ่งกว่านี้เหรอครับนะครับ
ใช่ฮะ
นี่คือสิ่งที่เรากังวล
เออ
และในขณะเดียวกันก็อยากจะเรียนนะครับว่ามาตรการ ที่ผมได้นำเสนอต่อรัฐบาลนั้นนะครับ
อืม
มันเป็นมาตรการที่รัฐบาลเองเนี่ยครับสามารถที่จะต่อรองกันได้สามารถที่จะคุยกันได้นะครับในรายละเอียดนะครับ
อืม อืม
แต่ในขณะนี้ผมอยากจะฝากคุณสรยุทธ์ไปทางรัฐบาลด้วยนะครับว่า
ว่า
หนึ่งรัฐบาลกลับมามองว่าเรื่องยางพารานะครับ
อืม
เป็นเรื่องของการเมือง
อ่า
นะครับผมเรียนคุณสรยุทธ์นะครับว่าผมอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ไม่ได้มีสสอยู่ในพื้นที่แม้แต่คนเดียว
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมฝากไปทางรัฐบาลด้วยนะครับว่าอย่ามามองว่าเกษตรกรชาวสวนยางเรานะครับไปอิงกับการเมือง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขของวันที่3นี้นะครับเป็นเงื่อนไขที่เราเองพยายามที่จะชี้แจงต่อประชาชนนะครับว่า
อืม
เราไม่เกี่ยวกับการเมืองจริงๆ